สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อนะคะ อายุ 48 ปี สูง 164 เซนติเมตร น้ำหนักก่อนเทรน 57 กิโลค่ะ ตอนนี้เทรนกับครูมายมาได้ 6 เดือนแล้ว น้ำหนักอยู่ที่ 52.2 น้ำหนักเพิ่มตามอายุที่เพิ่มนะคะ จนหนัก 57 กิโล เริ่มรู้สึกอึดอัด เหนื่อยง่าย รูปร่างไม่ได้สัดส่วน ช่วงต้นแขน ต้นขา ช่วงท้องจะใหญ่ เริ่มออกกำลังตามคลิปของครูมายมาได้สัก 2-3 อาทิตย์ ก็ตัดสินใจเทรนกับครูมายค่ะ ครูมายจะให้ตารางออกกำลังกายควบคู่กับการดูแลอาหาร แรกๆก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆก็จะติดค่ะ คือต้องหาเวลาออกกำลังกายให้ได้ น้ำหนักค่อยๆลดลง รูปร่างและสัดส่วนค่อยๆดีขึ้น พอใจกับรูปร่างตัวเองมากๆค่ะ และที่สำคัญคือได้สุขภาพที่ดีขึ้น กระฉับกระเฉง ไม่เหนื่อยง่ายอย่างเมื่อก่อน การดูแลเรื่องอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญควบคู่กับการออกกำลังกายที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ยั่งยืนมากๆในการดูแลสุขภาพและรูปร่างในระยะยาว ซึ่งครูมายสอนให้สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างปกติค่ะ ใครที่ยังลังเลใจอยู่ แนะนำให้ตัดสินใจเทรนกับครูมายเลยค่ะ รักตัวเองรักสุขภาพ ต้องเทรนกับครูมายค่ะ